สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดงล่าสุดมีกระแสข่าวว่าเทนฮากได้เสียห้องแต่งตัวบางส่วนไปแล้วมีผู้เล่นหลายคนไม่พอใจกับแนวทางการเล่นรวมไปถึงวิธีการฝึกซ้อมที่หนักเกินไปความจริงแล้วถึงไม่มีข่าวแนวนี้ออกมาก็พอจะดูออกได้ไม่ยากเพราะภาษากายของนักเตะหลายๆคนที่แสดงออกในสนามชัดเจนมากหลายๆคนเล่นไม่เอาอะไรเลยเหมือนกับเล่นให้จบๆไปสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่านักเตะหลายๆคนไม่มีความเป็นมืออาชีพปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งจะมีนะครับเพราะในยุคมูรินโญ่หรือโซชาก็ตามก็มีข่าวแนวนี้ออกมาเหมือนกันสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการแยกทางกันไปแต่ความจริงเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ได้หรอกครับนอกจากคนในสโมสรก็คาดเดากันไปต่างๆคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีแล้วแต่ความคิดของใครที่จะพูดถึงในเรื่องนี้แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการเล่นในสนามที่มองดูก็รู้ว่านักเตะคนไหนที่ทุ่มเทและคนไหนที่ไม่เอาอะไรเลยสิ่งนี้แฟนบอลมองเห็นทำไมคนเป็นโค้ชอย่างเทนฮากจะมองไม่เห็นล่ะครับเรื่องนี้น่าจะอยู่กับการตัดสินใจของเทนฮากอย่างเดียวเลยว่าจะยังเชื่อใจและไว้ใจกับนักเตะเหล่านี้อยู่แต่ถ้าเทนฮากยังอยากรักษาตำแหน่งของเขาต่อไป บางทีก็คงต้องทำการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างดูบ้างพักคนที่ฟอร์มไม่ดีหรือเล่นไม่ได้เรื่องแล้วลองเปิดโอกาสให้กับนักเตะคนอื่นๆหรือดาวรุ่งดูบ้างเพื่ออะไรๆจะดีขึ้นมาบ้างนะครับ